สวัสดีครับ กิจจากร้าน The Puffin House นะครับ รองเท้าที่คุณได้เห็นอยู่ตรงหน้าทุกคนตรงนี้นะครับ คือรองเท้าที่ไม่กันน้ำแต่ระบายน้ำออกได้ดีมากครับ รองเท้าคู่เดียวที่ครบจบทั้งเดินป่า เดินเมือง ใส่เดินทำงาน เดินในน้ำเดินเที่ยวทะเล ครบจบในคู่เดียวครับ รองเท้า Water friendly สัญชาติสเปนครับ ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการท่องเที่ยวในไทย แล้วเจอหลากหลายสภาพหลากหลายพื้นผิว จนปิ๊งไอเดียครับ ออกมาเป็นรองเท้าทั้งหมดตรงนี้จากแบรนด์ Tropicfeel ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำเจาะลึกว่ามีรุ่นไหนบ้าง เป็นยังไง มีกี่สี และเหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคุณไหม เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับรองเท้า Tropicfeel กันครับ ไปครับ มา ครับผมรุ่นแรกนะครับก็คือ All Terrain X นะครับ All Terrain X เนี่ยคือผมให้ดูหน้าตาเขาก่อน เขาจะเป็น feel นี้ ในความรู้สึกของผมนะ ผมว่าคู่นี้นะครับ เป็นคู่ที่หน้าตาเหมาะกับหนุ่มสาวออฟฟิศที่ไม่ต้องการความเนียบมากนะ คือมันผสมระหว่างความชิลกับความลุยคู่กัน ซึ่งมันคือขั้วตรงข้ามกันนะ แต่ว่ามันสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ ตัวนี้หลักๆ คือมันมีการระบายอากาศที่ดีมาก เพราะเทคโนโลยีของเขาเนี่ยคือด้านนอกตัวนี้ครับ มันจะเป็นผ้าตาข่ายทั้งหมดเลย ส่วนตัวพื้นเขาจะเป็นแบบนี้เลย คือถ้าดูด้านบนเขาจะดูฝั่งในเนี่ยจะดูเรียบใช่ไหมครับ ใส่ทำงานได้ แต่ถ้าดูอีกฝั่งที่เป็นเท้าด้านนอกครับ เขาจะดูลุยมากและดูพื้นครับ คือลุยและยึดเกาะได้จริงนะครับ ตัวนี้ตัวพื้นจะเป็น เอ ที จี ก็คือ All Terrain Grip นะครับ ยึดเกาะดีทุกพื้นผิวนะครับ ดูนะครับ เห็นแบบนี้ก็ไม่ได้แพ้พวกพื้นของรองเท้าเดินป่าเลยนะครับ ตัวระบบพื้นตรงนี้ครับ ค่อนข้างที่จะหนาและนุ่มมาก ตัวพื้นชั้นกลางที่เป็น อี วี เอ ของเขาเนี่ยประมาณแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย เนี่ยนุ่มเหยียบไปนะครับ ยุบแต่ยุบไม่มากนะครับ ทั้งนุ่มแล้วก็คงทนและทนทานในการใช้งานด้วย นิดนึงตรงนี้ครับที่เสียบเข้าไปตัวลิ้นรองเท้าเนี่ยมันจะไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับ มันจะเป็นการสวมในลักษณะเหมือนสวมถุงเท้าลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ถ้าถ้าเห็นมือผมเนี่ยจะเห็นว่าตะข่ายเนี่ยคือมันออกแบบเพื่อระบายน้ำระบายอากาศจริงๆ เพราะผมสวมมือเข้าไปก็จะเห็นมือของผมแล้ว แล้วก็ตรงนี้กระชับใส่ง่าย เชือกจะไม่ใช่เชือกที่เอามาผูกกันเป็นปมนะครับ จะเป็นคล้ายๆกึ่งกับการ speed lock แบบนี้ และรูดเอาเพื่อให้มันกระชับทั้งสองข้าง ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครที่ชอบ feel รองเท้าที่มันแบบผูกแน่นและมั่นใจมาก มันก็ไม่ใช่รองเท้าที่เหมาะกับคุณแบบนั้น ก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคน แต่ว่าถ้าต้องการรองเท้าที่ระบายอากาศยึดเกาะดี All Terrain X นะครับ ตอบโจทย์คุณแน่นอน มีทั้งหมดสามสี แบบนี้ ย้ำอีกทีเขามีสองระบบครับ ก็คือตัวที่เป็นตะข่ายระบายอากาศ แล้วก็ตัวพื้นที่มีรูแบบนี้ เพื่อเคลียร์น้ำออกได้ไวขึ้น คุณสามารถถอดมันออกมาแล้วเทแบบนี้ครับ น้ำมันจะออกตามรูแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละครับ คือจุดเด่นของ All Terrain X นะครับ ไปกันต่อครับ รุ่นที่สองนะครับ นั่นก็คือ Senda Sneaker นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นขวัญใจของเด็กๆที่ร้าน เพราะว่าน้องที่ร้านก็มีซื้อไปเหมือนกันนะครับ Senda Sneaker ครับ ตามชื่อเลยครับ คือมันเป็นคล้ายกับรองเท้า sneaker จริงๆเลย คือหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วใส่ง่าย ใช้งานง่าย ดีไซน์มหาชนใช้คำนี้แล้วกัน คือมันเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับเป็น Cordura นะครับ ก็ทนทานครับ ทนต่อแรงดึงด้วยนะครับ แบบนี้แล้วพื้นชั้นกลางเป็น อี วี เอ ผสมกับกากน้ำตาลอ้อย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่คือผมก็ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกันนะครับอ่ะตัวนี้หนึ่งในสองรุ่นของ Tropicfeel ที่เชือกเขาอะครับเป็นเชือกมัดแบบปกติ แล้วก็จะให้รูอีกรูหนึ่งด้วยมาไว้ตรงนี้ ซึ่งถ้าใครคิดว่ามันไม่ค่อยกระชับ ก็สามารถทำเป็น runner loop ได้เพื่อช่วยให้ข้อเท้ามันกระชับยิ่งขึ้นนะครับ ก็รุ่นนี้ใส่เดินป่าได้ เพราะเราเอาไปเดินที่ภูกระดึงกันมาแล้วนะครับ พื้นเป็น All Terrain Grip เหมือนเดิมแบบนี้ทนทานยึดเกาะทุกพื้นผิวนะครับ ตัวนี้เขาจะมีระบบ Lip Lock ครับ คือถ้าสมมุติว่าตรงนี้ถ้าพอเราใส่เท้าเข้าไปอย่างเงี้ยครับ ตัวบริเวณโครงด้านบนเขาจะทำหน้าที่เหมือนกระดูกซี่โครงเลยครับ ประคองเอาไว้เพื่อเพิ่มความมั่นคงตอนที่เดินหรือตอนที่เราต้องบิดไปบิดมาเวลาเดินนะครับ ด้านหลังมีที่จับแบบนี้ ถามว่าอันนี้เหมาะกับใคร ผมคิดว่าใครที่เป็นสายแฟชั่น คือใส่มันได้เลย แล้วมันเป็นคู่ที่ค่อนข้างคุ้มเหมือนกัน เลือกสีเอาให้ใส่ให้เหมาะกับสถานที่ได้เลย ใส่ทำงานได้ ใส่เที่ยวเดินห้างได้ แล้ววันไหนเราอยากจะเดินป่าประจนภัยหน่อย ก็ยังคงใช้คู่นี้ได้ ย้ำเหมือนเดิมครับ เขามีสองเทคโนโลยีดีๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเอ่อ AirTech ก็คือพวกการระบายอากาศของเขานะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยตัวพื้นที่สามารถที่จะเคลียร์น้ำได้ไวนะครับ คือเขาให้คำนิยามของทุกตัวในแบรนด์เขานะครับ ว่าเปียกง่ายแต่ก็แห้งไว เขายอมให้เปียกง่าย แต่เขาก็จัดการโดยการเคลียร์น้ำได้ไวแห้งไวด้วยในตัว ตอนนี้ Senda Sneaker เรามีอยู่ทั้งหมดสี่สีนะครับ สีนี้ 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 และสีนี้ แล้วก็ Tropicfeel แทบจะทุกรุ่นนะครับ จะมีส่วนประกอบของวัสดุที่เป็นรีไซเคิลแทบทั้งหมดเลย โดยเฉพาะไอตัวป้าย tag ของตัวแบรนด์นะครับ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคือกระดาษรีไซเคิลหมดเลย ถ้าใครหลงไหลและชอบอะไรที่เป็นการรักโลกหรือการรีไซเคิลนะครับ ก็ Tropicfeel ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี เดี๋ยวเราไปรุ่นอื่นกันต่อครับไป รุ่นต่อไปนะครับก็คือ All Terrain Light ครับ คือจะใช้คำว่า All Terrain กันแทบเยอะเหมือนกันเกือบหมด ตัวนี้คือ All Terrain Light นะครับ ก็คือคุณสมบัติตามชื่อเลยครับ เบาสวมใส่ง่าย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ชิลที่สุดแล้ว แล้วก็ใส่ง่ายที่สุดแล้ว ดูหน้าตาของเขานะครับ ถ้าใครชอบรองเท้าสไตล์นี้ ชิลๆแต่เพิ่มการระบายอากาศที่ดี และเคลียร์น้ำได้ไวเหมือนเดิมครับตัวนี้ ตัวพื้นของเขาอะครับประมาณ สามจุดห้า มิลนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมบอกก่อนว่าถ้าเอาไปเดินป่าจริงๆ ผมอาจจะให้ขยับไปเล่นรุ่นอื่น หรืออาจจะเป็น All Terrain X หรือ Senda Sneaker จะดีกว่า เพราะว่า ดอกยางแทบจะไม่โผล่ออกมาแบบนี้เลย คือพื้นตัวนี้ สามจุดห้า มิลคือขอบยางที่เป็นพื้นตัวนี้ เขาจะไม่ได้มีดอกลึกเหมือนพวก All Terrain X หรือ Senda Sneaker ครับลองดูแบบนี้เนี่ยครับ และพื้นเขาจะเป็นแบบนี้ คู่นี้เหมาะกับใคร คู่นี้ผมให้เหมาะกับคนที่ต้องการรองเท้าสักคู่ที่ใส่สบาย มีสีที่ไม่ฉูดฉาดมากนะครับ หรือใส่วันที่ไปประชุม แต่เป็นช่วงฤดูฝน หรือใส่ไปวันที่ต้องไปทำงาน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นออกไปต่างจังหวัดเลย ไปลุยในพื้นที่ที่แบบอ้าวมีทริปล่องแก่ง มีทริปน้ำตก มีทริปไปเดินเปียก หรือไปทะเลชิลๆเดินริมหาด อาจจะเผลอโดนคลื่นซัด อาจจะเผลอโดนน้ำ คู่นี้ดีครับ ผมว่ามันเป็นสีที่สุภาพค่อนข้างที่จะหมดเลย แล้ว match ง่าย สวมใส่เหมือนเดิมครับ ตัวลิ้นจะเป็นเหมือน sock เลยสวมเข้าไปแบบนี้นะครับ ตัวเนี้ยเชือกอะดึงออกมาผูกเป็นโบปกติได้นะครับ เขาจะไม่ใช่เป็นรุ่นที่มี speed lock นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมระบบล็อกของเขาเนี่ยจะเป็นที่ชื่อว่า rib lock คือจะเป็นเหมือนกระดูกซี่โครงครอบอีกทีหนึ่งเพื่อทำให้มั่นคงขึ้นเวลาเราพลิกหรือบิดตัวนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นแบบนี้ครับ จะเป็นไมโครไฟเบอร์ทั้งหมดเลยครับที่อยู่โดยรอบทำให้วัสดุมีความเบาทนทานแต่ยังคงระบายอากาศได้ดีครับ แล้วก็ตัวพื้นชั้นกลางตัวนี้ครับก็ให้ความนุ่มแล้วก็คงทนด้วยเวลาใช้งานเวลาเหยียบทุกการเคลื่อนไหวครับ และนี่ก็คือ All Terrain Light ครับรุ่นที่เบาที่สุดของ Tropicfeel ครับ เดี๋ยวเราไปรุ่นสุดท้ายกันเลยฮะไปรุ่นสุดท้ายที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ คือเป็นรุ่นที่เป็นกระแสแล้วก็ขายดีอะตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ Tropicfeel นะครับ Terra ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ รูปร่างหน้าตาเขาคล้ายรองเท้าวิ่งเลยเนาะอ่าผมบอกจุดเด่นหลักๆก่อนนะครับ คือ ตรงนี้ตัวหน้าผ้ามันจะเป็นผ้าตาข่ายยืดๆ ซึ่งประเด็นคือ หนึ่ง คือมันได้เรื่องของน้ำหนักเบา สอง คือ Tropicfeel มันระบายอากาศดีอยู่แล้ว แล้วคราวนี้พอมันเป็นผ้ายืดด้วยครับ พอมันมีการขยายตัวของหน้าเท้าอย่างเงี้ยหนึ่งคือเท้าไม่อึดอัดสองพอมันขยายปุ๊บแบบพอผ้ามีการขยายเนี่ยมันจะมีรูเพิ่มขึ้นใช่ไหมการระบายอากาศก็จะยิ่งดี การเคลียร์น้ำออกมันก็จะยิ่งดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงส่วนท้ายตรงนี้แล้วก็ส่วนปลายเท้าเนี้ยมันขึ้นรูปด้วย ที พี ยู อ่ะ คราวนี้มันจะทำให้เอ่อมันคงทนขึ้นในขณะที่ชั้นกลางมันจะเคลื่อนไหวได้ดี คือยืดหยุ่นสูงในตรงกลาง แต่ว่าตรงปลายกับตรงส้นน่ะนะครับ มันก็จะมีความคงทนและก็ทนทานไปด้วยในตัวนะครับ พื้นตรงนี้ที่เห็นเหมือนเป็น two-tone สองสีครับ มันคือตัว อี วี เอ โฟร์ นะครับ เป็นระบบ พื้นของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมดสองชั้น ซึ่งมันทำให้การใช้งานเนี่ยมันทนทานขึ้น ยืนนานๆเนี่ยมันยังคงนุ่มไม่เมื่อยใช้งานได้ดี เพราะปกติแล้วคนที่ใช้เนี่ยสมมุติว่าถ้ายืนนานๆแล้วมันนุ่มจัดมันอาจจะเมื่อย แต่ว่าตัวเนี้ย เขาออกแบบมาเพื่อไม่ให้เกิดความเมื่อยตรงนั้นนะครับ แล้วก็ มันจะมีเหมือน ใสๆเนี่ยยื่นออกมานอกตัวรองเท้าเนี่ย มันมีเหมือนพื้นส่วนเกินที่ยื่นออกมานอกตัวรองเท้าอะครับ มันเป็นทุก คู่เลยนะของ Terra ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ มันคือแกนป้องกันการบิดตัวของรองเท้านะครับ ซึ่งมันทำจาก ที พี ยู บวกกับ กากน้ำตาลอ้อยนะครับ กากน้ำตาลอ้อยเออซึ่งผมก็รู้สึกแบบตอนแรกก็งงเหมือนกันว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ก็ อ่ะวันนี้ได้รู้แล้ว แล้วก็มีน้องที่ร้านน่ะ ใช้อยู่สองคน ซึ่งเอาไปเดินขึ้นภูกระดึงมาแล้วนะ มันก็จะป้องกันหนึ่งคือปัญหาทุกคนเคยเวลาขึ้นเขาไหมครับ แล้วเวลาขึ้นไปต้องเหยียบหินเหยียบอะไรไปเงี้ยแล้วบางทีก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนเล็กมันวางคู่กันเราต้องวางเท้าอยู่ระหว่างตรงกลางเงี้ยแล้วก็รีบเหยียบขึ้นไปข้างบนเหยียบขึ้นไปข้างบนเหยียบขึ้นไปข้างบน มันจะมีการบิดเพื่อหาจุดวางเท้าแบบอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ไอ้ตรงนี้ครับมันช่วยทำให้ข้อเท้าเรามั่นคงไม่พลิก นะครับ ดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้พอมันหนาจัดอะครับ เวลาที่เราออกแรงไปเนี่ยมันจะมีแรงส่งด้วยจากการที่เท้ามันเกิดการกลิ้งแบบนี้แบบนี้ เพราะว่ามีลูกค้าหลายคนถามว่ามันเอาไปวิ่งเทรลได้ไหม คือจริงๆเรายังไม่ได้ลองแต่คิดว่าก็น่าจะได้ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ารองเท้าเทรลโดยตรงนะครับ อ่ะ ตัวนี้มีทั้งหมดสี่สีแบบนี้นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้ครับด้านในอ่ะจะเป็นพื้นรองเท้าเนี่ยมันจะเป็น Coolmax นะครับ แบบนี้ครับ เป็นรูๆแบบนี้ใช่ไหมซึ่งมันทำให้ระบายอากาศได้ดี และคราวนี้พวกกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เช่นกลิ่นเท้ากลิ่นเหงื่อเนี่ยมันก็จะหายไปแล้วก็รองเท้าของ Tropicfeel แทบจะทุกรุ่นนะเขาจะเคลือบสารคือแอนตี้แบคทีเรียเข้ามา มันก็ทำให้เคลียร์เรื่องแบคทีเรียเคลียร์เรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ไปด้วยได้ในตัวนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมใส่ง่ายเป็นทรงซ็อกแบบนี้หมดเลย แล้วก็เชือกเป็นแบบนี้มัดเอาไม่ใช่ตัว speed lock นะครับ ใช้ระบบเดิม นะครับ Air Mesh นะครับระบายอากาศได้ดีพื้นรองเท้าที่เป็นรูๆแบบนี้ก็เคลียร์น้ำออกมาได้ไวแบบนี้เลย แบบนี้เขย่าแล้วน้ำมันก็จะออกมาตามร่องแบบนี้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่า หนึ่งคือเห็นแล้วเท่ไปเลยสองคือใช้งานได้ดีนุ่ม เดินคล่องเดินไวไม่เมื่อยเท้า เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการรองเท้าที่ยึดเกาะดีๆ ให้ความนุ่มได้ ผ้ามีความยืดหยุ่นเป็นตะข่าย ถ้าใครชอบ feel นี้จัดได้เลย เดินป่าได้ไหมเดินป่าได้ แต่ขอคนที่รับได้ รับได้นะที่นี้คือ คุณเคยเข้าใจ feel ที่แบบใส่รองเท้าเดินป่าแล้วเปียกแล้วเดินป่าไหมเพราะว่ารองเท้ามันไม่ได้กันน้ำเพราะฉะนั้นคุณต้องรับได้เบื้องต้นว่ายึดเกาะดีนะ แต่เดินแล้วอ่ะ มันเปียกหน่อยแต่มันแห้งไวกว่ารองเท้าเดินป่า ใครที่รับเรื่องนี้ได้ ผมก็แนะนำนะครับ สีมีสี่สีซึ่ง เท่ทุกสีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวทั้ง สี่ รุ่นของ Tropicfeel นะครับ แบรนด์ที่เป็นเอ่อ Water friendly นะครับ เปียกได้แต่แห้งไวเดี๋ยวทวนกันอีกทีนะครับ เทอร่าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ ยึดเกาะดีผ้าเป็นตะข่าย ยืดหยุ่น นุ่มมากไม่เมื่อย เดินไกลยืนนานได้นะครับ เซนด้า Sneaker ครับรองเท้าร่วมสมัยครับ ดีไซน์ที่ทุกคนน่าจะถูกใจ ใส่เป็นรองเท้าลำลองได้ พื้นยังคงยึดเกาะดี แห้งไว เปียกได้ แต่เคลียร์น้ำไว แห้งไว วัสดุพิเศษ ผ้าเป็น Cordura ด้านบน ทนทานต่อการดึงและการขีดข่วนนะครับ All Terrain X พื้นหนึบ พื้นหนาเหยียบแล้วนุ่มทนทาน ใส่ทำงานก็ได้ ใส่ลุยก็ดีครับ สุดท้ายนะครับคือ All Terrain Light นะครับ เบาที่สุดใส่ง่ายที่สุดเหมาะกับทุกคนที่สุดแต่ไม่ใช่ทุกกิจกรรมตัวนี้เดินชิลเปียกน้ำลุยได้นิดๆหน่อยๆที่สำคัญนะ เวลา ลงไปในน้ำเหยียบน้ำไปเลยนะครับ มันทำได้ขนาดนี้เพื่อเคลียร์น้ำบิดน้ำออกมาแบบนี้ และทั้งหมดนี้คือรองเท้า Water Friendly ชื่อแบรนด์ว่า Tropicfeel ฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ